สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผมวันนี้วันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ <laughs> อุ้ยแม่เขาบอกว่าอย่าพูดไปหัวเราะไปดูไม่เรียบร้อยเขาบอกดูน่ารำคาญ <laughs> กูจะหัวเราะมีอะไรไหม <laughs> อ้าว แม่วันนี้เริ่มต้นด้วยแบบนิดหน่อยนะครับหลังจากที่ เสมอ นะครับในศึกเอมิเรตครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับไอซ์โมนาโกนะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานก็เป็นการสิ้นสุดการทัวร์ pre-season สิ้นสุดการอุ่นเครื่องแน่นอนนะครับก็เดี๋ยวมาพูดคุยถึงเบื้องลึกเบื้องหลังกันนะทำไมคนนั้นไม่ได้ลงคนนี้ไม่ได้ลงวันนี้มีคำตอบ <laughs> ก่อนหนึ่งขออนุญาตนะครับแหมเม็ดฟูต้องจัดซะหน่อยเพราะว่าร่างกายช่วงนี้เอาอีกแล้ว <laughs> อืมอืม เนี่ยเนาะ <laughs> หนึ่งหลอดยี่สิบเม็ดครับ เช้าเย็นเช้าเย็นอ่ะเช้าแล้วก่อนนอนเช้าแล้วก่อนนอนหกร้อยยี่สิบบาทนะสนใจสกิดได้เมื่อวานก็ส่งไปเป็นชุดไปแล้วนะครับให้กับพี่น้องที่ช่วยสนับสนุนช่องกราบขอบพระคุณงามๆนะครับนอกจากกดไลค์กดแชร์แล้ว กด subscribe เพิ่มแล้วยังช่วยสนับสนุนช่องด้วยก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ้าวหลังจากที่เราเสมอกลับไปกับไอซ์โมนาโกครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งมาดูเบื้องหน้าเบื้องหลังกันครับบทสัมภาษณ์ ของพี่มิเกลอาร์เตต้านะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าพี่ต้า การทดสอบวันนี้กับโมนาโกมีประโยชน์อะไรบ้างกับทีมนะพี่เกต้าบอกแล้วครับแบบโอ้ยมันดีมากมายครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเตะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงอย่างเมื่อวานนี้ ฟาบิโอวิเอล่าเห็นไหมครับโอ้โหลงเต็มเกมเลยนะลงเต็มเกมเลยแม้พยายามปั้นเกมพยายามทำเกมนะครับลูกยิงนะโดยเฉพาะลูกยิงที่เอ๊ะทอสซาเปิดในครึ่งหลังใช่ไหมลูกวอลเล่เต็มตีนเลยโอ้โหเกือบเสียบคานนะประตูของโมนาโกต้องเหินปัดแบบเต็มตัวเลยนะครับมันก็แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นนะได้ลงเต็มเกมแล้วก็อย่ายิงจุดโทษได้อย่างเยือกเย็นทีเดียวนะครับ สำหรับผู้เล่นหน้าใหม่ที่ได้ลงเล่นในเอมิเรตสเตเดียมครับมันเป็นเรื่องพิเศษนะสามนักเตะใหม่ได้ดีบิวต์ต่อหน้า แฟนๆในเอมิเรตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในแง่ของการแข่งขันเรามีปัญหาเล็กน้อยเรื่องของการครองบอลนะแล้วก็ มันไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการเท่าไหร่แต่ว่า อาจจะเป็นว่าเพราะว่าเรามีอาการล้าจากการเดินทางนะโอ้ก็บินกันนะ บินไกลลงเตะด้วยแล้วก็บินไกลด้วยนะครับแต่ว่าเรามีการซ้อมอย่างหนักในช่วงสามวันหลังจากที่กลับมาถึงลอนดอนนะครับแล้วก็แม้ว่าจะอยู่ในช่วงเวลาการเตรียมพร้อมแต่ว่าเราก็ ตั้งใจที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วก็เราพอใจกับผลลัพธ์ที่ออกมานะผู้สื่อข่าวถามว่า ทำไมถึงไม่มีข่าวกาเบรียลเจซุสกาเบรียลเจซุสมีข่าวมาตั้งแต่เย็นของก่อนที่จะเตะแล้วเราเตะตอนเที่ยงคืนใช่ไหมประมาณสัก ห้าโมงเนี่ยก็มีข่าวมาแล้วว่าไม่น่าจะมีชื่อกาเบรียลเชซุสในการเตะกับโมนาโกและนะครับต้องบอกเลยและไม่น่าจะมีชื่อคาเบรียลเจซุสใน แมตช์ที่จะเจอกับแมนซิตี้ด้วยและอาจจะนานกว่านั้นเพราะว่ากาเบรียลเจซุสนะครับมีอาการบาดเจ็บที่เดิมเลย ที่เดิมที่เคยผ่าตัดไปนะครับที่หัวเข่านะและจากข่าววงในสายข่าวผมยืนยันแจ้งมาแล้วนะครับ ทีมแพทย์บอกกับพี่เมกต้าเลยนะว่าอาการบาดเจ็บของทั้งสองคนคือคลาเบนเจซุส และโอเล็กซานเดอร์ชินเชนโกเป็นอาการบาดเจ็บที่จะไม่ทำให้สามารถนักเตะกลับมาเหมือนเดิมในเร็ววัน นะไม่สามารถทำให้นักเตะกลับมาฟิตเหมือนเดิมภายในเร็ววันพูดง่ายคือนานๆกว่าที่เราคิดนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงได้เห็นพี่ต้าได้ลองแล้วเราอีกโดยเฉพาะของลายทางฝั่งซ้ายนะลองทั้ง คิวีอ ลองทั้งยูเลียนทิมเบอร์นะครับก็ไม่รู้จะยังไงคือเขาคาดการณ์ไปแล้วเขามีข่าวอย่างเงี้ยไปแล้วนะครับในรายของกาเบรียลเจซุสก็ ไม่ได้ลงเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บที่เดินแล้วก็ ช่วงของปลายปลายมิถุนาเนี่ยมีภาพมาส่งภาพมาเนี่ยเป็นภาพของพี่มิเกลเดต้านะครับส่งเอ็ดดี้เอ็นเคเทียส่งแบบไปซ้อมเดี่ยวเลยนะมีโค้ชประกบเลยซ้อมเดี่ยวอยู่หน้าที่หนึ่ง <laughs> มีภาพเลยประมาณวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายน ไปส่งไปซ้อมเดี่ยวอย่างนั้นเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมเพราะว่า ทีมแพทย์ได้แจ้งมาล่วงหน้านะครับว่ากาเบรียลเจซุสอาจจะมีปัญหาแน่นอนและก็จริงๆด้วยนะมีอาการบาดเจ็บซ้ำมาจากที่เดิมก็เดี๋ยวต้องตามรอตูเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกับบาลูกุลช่วงท้ายละกันนะครับอ่า ผู้สื่อข่าวถามว่าอาการบาดเจ็บของแคเบนยูซุสเป็นยังไงครับพี่เมกต้าบอกว่าน่าเสียดายที่เขาจะต้องได้รับการดูแลหัวเข่าในช่วงเช้าของการแข่งขันมีอาการกำเริบขึ้นมาในวันแข่งนะ รู้สึกเขารู้ความรู้สึกว่ามันไม่ดี เท่าไหร่ในที่ บริเวณหัวเข่าซึ่งเขาเคยมีปัญหามาก่อนนะครับ มันไม่ใช่อาการบาดเจ็บครั้งใหญ่แต่ แต่เขาจะไม่ขอเสี่ยงตัวมิเกลเตต้านะไม่ขอเสี่ยงแล้วก็ให้ทำการให้ทีมแพทย์เข้าไปดูและ คิดว่าคงจะใช้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์หรือจะมากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นในรายของการเบนซุสเราอาจจะไม่ได้เห็นประมาณเดือนนึง <laughs> ถ้าบวกพูดง่ายๆคือถ้าเจ็บสองสัปดาห์บวกไปอีกสองสัปดาห์ถ้าเจ็บประมาณสามสัปดาห์บอกไปเลยเดือนเดือนหนึ่งท่านบอกว่าเจ็บประมาณเดือนหนึ่งบวกไปเลยสองเดือน <laughs> อย่างนี้จริงๆนะครับพี่ต้าบอกว่ามันเป็นความเสียหายที่ยิ่งใหญ่แน่เพราะว่าเรามีช่วงฟอร์มที่ดีที่สุดหลังจากที่เขาหายจากการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ เกมในกับบาร์เซโลนานั้นน่ะรู้สึกว่าเขาพร้อมมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้เรารู้สึกจะต้องว่าเสียเขาไปอีกแล้วมันเป็นข่าวไม่ค่อยดีนักนะครับทีมงานได้มีการตรวจสอบและตัดสินใจร่วมกันว่าจะต้องหยุดใช้งานคาเบียนเชซุสและจะต้องให้ทีมแพทย์ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อเป็นการปกป้องนักเตะและเพื่อจะทำให้คาเบียนเชซุสกลับมาลงได้เร็วที่สุดตามที่เราต้องการนะครับอ่าเขาบอกว่าบาดเจ็บครั้งนี้เป็นอาการบาดเจ็บจากส่วนที่เคยเกิดขึ้นจากครั้งที่แล้วหลังจากที่ได้รับการผ่าตัดนั่นเองนะครับอีกคนหนึ่งก็คือที่ไม่ได้ลงก็คือบุกโยซาก้า นะครับหลายคนต้องบอกเอาเป็นอะไรอีกแล้ว <laughs> อย่างเงี้ย เหตุผลที่บุกโยซาก้าไม่ได้ลงเล่นวันนี้เขาบอกว่า บุกโยสบายดีไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ เขาอยากจะให้โอกาสของฟาวิโอวิเอล่าและอย่างหนึ่งบุกโยซาก้ามีอาการไข้เล็กน้อยและเพิ่งหายจากอาการไข้พี่มิเกลต้าเลยไม่อยากจะเสี่ยงพูดง่ายคือ ไม่ฟิตเต็มร้อยไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรทั้งสิ้นนะครับเป็นอาการที่เพิ่งจะส่างไข้ <laughs> ส่างไข้นั่นเองก็ทำให้ไม่อยากเสี่ยงก็เลยส่งฟาวิโอวิเอล่าลงไปเต็มเต็มเกมให้เราได้เห็นเลยว่าไหวไม่ไหวไอ้น้องนี่ไหวไม่ไหวจริงๆนะแล้วก็เขาเลยบอกไม่อยากจะใช้ ไม่อยากจะเสี่ยงครับ เขาบอกว่าความหลากหลายของดีแคนไลท์อ่ะเมื่อวานนี้ดีแคนไลท์อย่างนี้ ดีแคนไลท์เมื่อวานนี้ลงเล่นพร้อมกับพี่โทมัสปาเตแล้วก็ เอมิลสมิธโลนะครับเอมิลสมิธโลดีแคนไลท์เมื่อวานเล่นในตำแหน่งเดิมของพี่กรานิตชาก้าถ้าใครสังเกตดีๆผมว่าผู้คนเห็นแหละนะแล้วก็เอาพี่โทมัสปาเตเล่นปักหลักในตำแหน่งเดิมเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสที่ในขณะที่คลายฮาวเวิร์ดยังไม่เข้าที่เข้าทาง นะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ยังค่อยๆปรับตัวแต่ดีขึ้นนะครับโอกาสที่เราจะเห็นพี่โทมัสปาเตปักหลักตรงกลางแล้วก็มี กัปตันโอเดกาดประสานงานคู่กับดีแคนไลท์ในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวบุก <laughs> ตำแหน่งเดียวกับพี่กรานิตชาก้าในฤดูกาลที่แล้วโอกาสที่จะเห็นและเป็นไปได้ด้วยเมื่อวานนี้ทำได้ดีนะครับหลายจังหวะสอดเข้าไปยิงประตูโดยเฉพาะลูกนั้นน่ะ ที่ผ่านสองเนี่ยวิ่งสอดเข้ามาแล้วผ่านสองกองหลังของโมนาโกแล้วเข้าไปยิงแต่ติดเซฟกองหลังอีกคนหนึ่งนะครับโหไม่งั้นนี่เปิดตัวสวยเลยนะ พี่พี่ต้าบอกว่าผมคิดว่าเขาเล่นได้หลากหลายนะพี่ข้าวนะผมคิดว่าดีแคนไลท์เล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับแล้วก็เชื่อไหมมันเป็นตำแหน่งที่เราต้องการจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพื่อเป็นการเค้นศักยภาพของผู้เล่นคนอื่นออกมาเต็มที่และพวกเขาก็สามารถเล่นร่วมกันได้อย่างดีนะครับก็คือหมายถึงการเล่นร่วมกันกับพี่โทมัสปาเต้ซึ่งพี่กานิชก้าอ่าอ่าพี่ต้าได้ลองของแล้วก็เขารู้สึกพอใจกับแผนนี้จริงๆนะก็โอเค ผู้สื่อข่าวปิดท้ายถามว่าเรื่องดาวิดลายาเป็นยังไง เรื่องดาวิดลายาเป็นยังไง พี่ต้าพูดว่าไงครับเหมือนเดิม คุณก็รู้ผมจะไม่พูดถึงนักเตะคนไหนทั้งสิ้นที่ไม่ได้อยู่กับทีมเรา <laughs> ปฏิเสธคือหน้าที่ยื่นเงินเป็นหน้าที่ของทางพี่เอดู <laughs> นะครับเขาบอกเลยผมจะไม่พูดถึงนักเตะคนอื่นที่ไม่ใช่นักเตะในทีมเรานะแล้วก็ผู้สื่อข่าวถามปิดท้ายว่าอาการของโอเล็กซานเดอร์ชินโก้ล่ะเป็นยังไง พี่ต้าบอกเลยบอกว่า มัน โอกาสอาการของชินเชนโก้ใกล้เคียงที่จะกลับมาแล้วนะครับในการที่จะกลับมาเพื่อที่จะลงซ้อมกับทีมหวังว่าเขาจะกลับมาอย่างเร็วที่สุดนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกครับกลับมาแล้วอาจจะใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมอาจจะยืดอายุการใช้งานได้ไม่เหมือนเดิมเพราะนั้นก็ทำให้จะต้องทดลองระบบใหม่ทั้ง เค วี อ ทั้งทิมเบอร์นะครับแต่เราก็ยังมีเคลันทินี่ที่ปักหลักรออยู่นะรายๆล่าสุดของดาวิดลายาครับเมื่อคืนนี้ทาง พี่ฟลาวิซิโอโรมาโน่นะครับยืนยันมาแล้วว่าอาร์เซนอลครับยื่น bid ครั้งแรกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อคืนนี้ด้วยยื่นค่าตัวให้กับทางเบรนท์ฟอร์ดครับเป็นค่าตัว ยี่สิบ ล้านปอนด์ครับบวก add-on อีก สาม ล้านปอนด์เป็น bid แรกที่อาร์เซนอลยื่นให้กับดาวิดรายาและให้กับแบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูว่า นักเตะที่จะหมดสัญญาในปีหน้าแล้วก็ตัวพี่โทมัสแฟรงค์ <laughs> พี่โทมัสแฟรงค์ที่อยากได้เหลือเกิน สี่สิบ ล้านเนี่ย จะตอบรับยังไงในกรณีที่อาร์เซนอลได้ยื่นไปให้แล้วครั้งแรกครับ ยี่สิบ บวก ห้า ล้านนะนะ ยี่สิบ บวก สาม ล้านอ่า ยี่สิบ บวก สาม ล้านนะครับเป็นการยืนยันจากเทพฟาวิซิโอโรมาโน่นะครับอาร์เซนอล have submit an opening bid นะครับ of ยี่สิบ ล้านแล้วก็ plus สาม ล้านนะ in and on to Brentford for David Raya นะก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะ accept เลยไหม <laughs> หรืออาจจะมีการต่อรองอะไรกันอีกนะก็ต้องเดี๋ยว รอดูอีกทีครับพี่โรมาโน่ยังไม่ได้หยุดแค่นั้นครับพี่โรมาโน่ยังพูดต่อนะครับบอกว่า หลังจากที่มีการ confirm มาอย่างแน่นอนแล้วสำหรับอาการบาดเจ็บของกาเบรียลเชซุสอ่าพี่โรมาโน่เขาวิเคราะห์อย่างนี้นะครับ และมั่นใจได้เลยว่าอาจจะชวด พูดง่ายพลาดจะช่วยอาร์เซนอลในการที่จะเปิดฤดูกาลนี้หลายแมตช์แน่นอน อาการบาดเจ็บมีความสำคัญมากครับมีการบาดเจ็บที่เดิมในช่วงก่อนเมื่อครั้งฟุตบอลโลกและต้องรับรับการรักษาประมาณหลายสัปดาห์ครับ น่าเสียดายที่เขาจะต้องได้รับการรักษาอีกครั้งหนึ่งครับเขาพบกับความผิดปกตินะ และ เขาเชื่อว่า อาร์เซนอลจะต้องหาผู้เล่นเพิ่มเพื่อมาทดแทนกาเบรียลเชซุสเพราะไม่งั้นจะเป็นการเสียทรง น่าเสียดายที่ตอนนี้เราไม่มีเขาอยู่ในทีมครับอ่านะก็ทางพี่โรมาโน่ยืนยันมาแล้วว่า <laughs> ไม่ซื้อไม่ได้แต่ว่าจะซื้อใครเท่านั้นเองนะครับก็นี่ก็ต้องวัดใจพี่เอดูกับพี่ต้าคงจะต้องพูดคุยกันอย่าง ดูดันพูดคุยกันแบบต้องซีเรียสนั่นแหละว่าจะเอาไงนะครับในกรณีของ เมื่อวานนี้เราได้เห็นนะครับ พี่เมกาเดต้าเนี่ย ส่งเอ็ดดี้เอ็นเคเทียลงสนามและมอบ ปลอกแขนกัปตันทีมด้วยเพราะว่ากัปตันโอเดการ์ดลงมาในช่วงครึ่งหลังนะครับ มันแสดงให้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะแสดงให้เห็นหลายอย่างอย่างที่เล่าเมื่อกี้ในช่วงมิถุนาก็มีการส่งเอ็ดดี้ไปติวเข้มนะครับไปฝึกซ้อมกับเทรนเนอร์เพื่อเป็นการชุบตัวเพื่อเป็นการเร่งศักยภาพเพราะฉะนั้น ผมว่าตอนนี้นะครับจากที่เราคุยคุยกันหลายคนนะนะก็เข้าใจว่าโอ้หลายอย่างเอ็ดดี้อาจจะต้องถึงเวลาแล้วต้องไปหรือเปล่าอ่า มีศักยภาพพอไหมนะครับ ผมว่าฤดูกาลนี้พี่เบโกต้าอาจจะแสดงออกมาให้อย่างชัดเจนแล้วนะครับว่า เอ็ดดี้เอ็นเคเทียน่าจะยังอยู่กับทีมต่อ อันนี้เป็นความคิดเห็นของผม และมีการพูดคุยกันในพี่น้องนะครับใครคิดเห็นต่างไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยดูกัน เพราะอะไรเพราะว่า ด้วย ลักษณะอาการท่าทางต่างๆนะครับโดยเฉพาะเอ็ดดี้เลย เมื่อวันก่อนแล้วลงมายิงประตูได้ด้วยเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความมั่นใจและการที่มอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเอ็ดดี้เนี่ยมันบ่งบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่านะแล้วก็พอยิงประตูเสร็จปุ๊บมา act แล้วก็ นะมา act มุมตรงแล้วก็ชี้ไปที่แขนปลอกแขนนะครับมันเป็นอาการอากัปกิริยาที่ดีเหมือนว่าเขามั่นใจ เขามั่นใจแล้วก็ประจวบกับเดี๋ยวคาเบียนเจซุสไม่อยู่เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสของเอ็ดดี้เอ็นเทียไหมไม่เคย ไม่เคยอะไรดีพูดง่ายๆคือไม่เคยเรียกร้องนะไม่เคยออกมางองแงนะครับ พร้อมที่จะพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาสำหรับคาเบียนเจซุสเพราะฉะนั้นก็ นะ เมื่อเป็นตัวสำรองก็พร้อมที่จะเป็นตัวสำรองนะครับแล้วก็เมื่อถูกส่งลงน้ำก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่มีงอไม่มีงองแงงให้ซ้อมก็ซ้อมนะแล้วก็ มันคงถึงจุดที่อาจจะต้องสร้าง <laughs> วีรบุรุษขึ้นมาใหม่หรือเปล่าสถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะครับไม่เคยงองแงไม่เคยอะไรนะแล้วก็โชว์ฟอร์มไม่เห็นล่าสุดแล้วนะครับเพราะนั้นเดี๋ยว แม่วันวันอาทิตย์นี้สงสัยเอ็ดดี้เอ็นเทียได้ลง <laughs> อาจจะได้ลงนะครับถือว่าอย่างนี้ละกันถ้าเผื่อน้องมีใจที่อยากจะสู้ต่อก็ต้องส่งกำลังใจไปให้นะครับในขณะที่โฟลรินบาลูกุล บอกเลยนะตอนนี้ความชัดเจนไม่มี มีข่าวทีมนู้นทีมนี้จะเอาครับ เอ ซี อ่าอินเตอร์มิลานก็อยากจะได้นะตัวเวสต์แฮมเองมีข่าวว่าถ้าเผื่อถ้าเผื่อต้องเสียไอ้สกามาก้านะครับสกามาก้าตัวของเวสต์แฮมไปก็ อาจจะเข้ามาติดต่อบาลูกุลของเราอีกทีหนึ่งนะครับแล้วตัวน้องเองก็ไม่ได้ซ้อมกับเรามันก็มันก็มีปฏิกิริยามีท่าทางอะไรหลายอย่างที่ดูว่าเหมือนกับไม่ happy ไหมอะไรไหมเนี่ยก็จากการที่วิเคราะห์กันนะครับเพราะฉะนั้นดูทรงแล้วเอ็ดดี้น่าจะได้รับโอกาสนี้แน่ๆนะครับก็ถือว่าต้องเอาใจช่วยแล้วกันส่วนในกรณีที่ว่ากำลังจะมองหานักเตะคนไหน มาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอะไรก็ ปล่อยเป็นหน้าที่ของทางสตาฟแล้วก็เป็นหน้าที่ของพี่เอดูไปเราเราตอนนี้เราไม่ทราบหรอกก็มีการคาดการณ์นู่นนี่นั่นนะแต่เอาตรงเนี้ยเอาตอนเนี้ยที่มีอยู่ตอนเนี้ยให้ดีที่สุดนะครับเพราะนั้นก็ เชียร์กันต่อแล้วก็ต้องใจร่มๆใจเย็นๆ <laughs> เมื่อสถานการณ์มันมาเป็นอย่างนี้มันก็เป็นการบีบบังคับแล้วแหละว่าเราควรจะต้องทำยังไงนะก็กาเบรียลเจซุสก็เป็นพูดง่ายคือเป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่งแต่ในเมื่อไม่อยู่ที่จะใช้งานเราก็ต้องหาทางออกเอาอะไรที่มีอยู่เอาเอ็ดดี้มาขัดเกลาดูซิว่า จะพึ่งพา <laughs> ได้ไหมนะครับในเกมกับวันอาทิตย์นี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สนุกแหละแต่ว่าคงจะไม่ได้อะไรมากมายนะเพราะมันเป็นการชิงถ้วยเป็นโล่การกุศลก็อาจจะเป็นเห็นแค่เทคนิคอะไรต่างๆอาจจะไม่ได้อะไรมากมายแต่ก็ไม่แน่ <laughs> ก็ไม่แน่อาจจะเป็นการตัดไม้ข่มนามที่พี่ต้าอยากจะใช้ แมตช์นี้เป็นการลองทีมอีกทีหรือเปล่านะครับเพราะนั้นอย่างที่บอกเมื่อ การแข่งขันในทีมมันหลากหลายขึ้นมันเยอะขึ้นนะครับนักเตะที่ถูกส่งลงไปสนามเขาก็ต้องเต็มที่เพราะนั้นจะเหยาะแหยะไม่ได้เลย <laughs> ก็ตามดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเช้านี้คงไม่มีอะไรมากมายก็เดี๋ยวคงตามดูเนาะโอ้เราตามเรื่องของบาโลกันเรื่องของรายย่ามาหลายวันแล้วก็รอดูความชัดเจนครับในที่สุดก็ยื่นรายย่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะส่วนพิธีเปิด ของ รูปปั้นของป๋าเวนเกอร์ก็ชื่นมื่นครับก็ดูแล้วสดใสดูแบบดูขลังนะครับแล้วก็ดูแล้วเป็นการให้เกียรติอย่างดีก็ถือเป็นปูชนียบุคคลหนึ่งที่ อาร์เซนอลได้ยกย่องครับในการทำรูปปั้นเป็นรายที่ห้าเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่เอมิเรตสเตเดียมนะก็คงประมาณนี้ข่าวของอาร์เซนอลเช้านี้นะครับเดี๋ยววันนี้รอตามข่าวกันอีกทีว่า จะเป็นยังไงนะก็ฝากขอบคุณพี่น้องครับก่อนจบขออนุญาตอีกสักอึ๊ก ก็ ฝากขอบคุณพี่น้องครับที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดสนับสนุน ช่องสินค้าของช่องด้วยนะครับตัวผมเองครับผมตั้งใจผมบอกว่าช่องนี้ผมตั้งใจแล้วก็ผมมีความรักในช่องนี้นะครับแล้วก็ทุกเช้ามาผมอยากจะมาพูดคุย ด้วยสไตล์ของผมอย่างเงี้ยตั้งแต่เปิดช่องมาปีนี้เป็นซีซั่นที่สองแล้วครับและเป็นซีซั่นที่สองที่ตอนที่หกสิบกว่าแล้วมั้ง <laughs> ผมก็เป็นอย่างนี้ของผมนะครับถ้าเผื่อ ท่านใดที่ชอบที่เป็น เอฟ ซี กันอยู่คงจะรู้แต่ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาแล้วก็อาจจะไม่ไม่ถูกจริตนะกับกิริยาการหัวเราะของผมนะการกิริยาการหัวเราะการพูดถึงทีมอื่นทีมอื่นอะไรแต่ผมไม่เคยด่าทีมอื่น นะครับผมไม่เคยใช้คำสุภาพผมไม่เคยใช้คำหยาบคายผมไม่ด่านักเตะนะครับแล้วผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันเพราะฉะนั้นถ้าเบื่อการหัวเราะของผมที่ทำให้ท่านรำคาญก็ มันอยู่ที่นิ้วมือท่านน่ะ <laughs> กดออกตึ้งนะท่านเล่นมือถือก็กดออกไปที่เรื่องเลยนะทุกสิ่งอย่างมันในมือท่านครับแล้วก็ อย่าไปโลกลาเวนเดอร์สวยนะ <laughs> ทุกวันนี้อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โหข่าวนู่นข่าวนี้ก็ปวดกระบาลจะแย่แล้วนะปวดกระบาลจะแย่แล้วข่าวโอ้โหสารพัดเลยเดี๋ยวมันเป็นข่าวแบบทำให้ชวนปวดหัวทั้งนั้นน่ะ <laughs> หาอะไรที่มันมีความสุขดีกว่านะครับผมชอบคำพูดของพี่น้องเขาบอกว่าเหมือนกับสภากาแฟมาคุยกันตอนเช้าจริงๆผมอยากจะสื่อกันอย่างนั้นจริงเฮ้ยนั่งคุยกันเป็นยังไงวะเมื่อคืนนี้แหมเป็นไปได้อยากจะโต้ตอบด้วยซ้ำแต่ก็มันสามารถโต้ตอบกันได้แค่ในเมนต์นะครับก็ สไตล์ผมเป็นอย่างนี้เพราะนั้นก็อย่างที่ท่านบอกครับทุกสิ่งอย่างอยู่ในมือท่านไม่ชอบก็กดออกไปก็แค่นั้นเอง <laughs> แล้วขอโทษด้วยจะทำให้เกิดทำให้รู้สึกว่ารำคาญนะนะ <laughs> เออก็แค่นี้แหละนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุขครับฝนตกมาอย่างหนักเลยเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยครับฝากสบายดีพี่น้องสปปลาวด้วยนะครับแล้วก็แหมต้องส่ง กำลังใจไปให้พี่น้องที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับเมื่อ สองสาม วันก็มีเหตุอีกแล้วเนาะทำให้เจ้าที่ของเราต้องเสียชีวิตอีกแล้วก็ระมัดระวัง ดูแลตัวเองกันที่ดีๆนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างเลยในโลกนี้คุ้มครองพี่ๆที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งเพื่อประเทศไทยของเราด้วยละกันนะครับเจอกันในวันพรุ่งนี้กับข่าวที่เดี๋ยวน่าจะมีมาอะไรเพิ่มเติมมาอีกละกันนะครับผม สวัสดีครับ <laughs>